สบายดีเจ้า สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย สมาชิก GoodideaTV ที่เคารพทุกท่าน วันนี้หมอแก้มมีของใหม่มาแนะนำแถมแล้วนะเจ้า อันนี้ก็คือเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นนุ่มนะเจ้า หรือว่าก๋วยจั๊บเส้นสด สดเลยนะเจ้า เป๋นอาหารของคนเฮานี่แหละ ของคนลาว บ่ใจ้ของคนเฮา ของปี้น้องลาว ปี้น้องไทยเฮา แล้วก็กิ๋นแซ่บแซ่บ มันสะดวกสบายนะเจ้า ช่วงนี้หน้าหนาว ออกบ้านออกอะหยังบ่ได้ อยากกิ๋นเฝอกิ๋นหยัง บ่อยากไปกิ๋นพวกบะหมี่สำเร็จรูปของยี่ห้ออื่นๆ นะ แบบตี้ว่ามันเป๋น เปิ้นฮ้องว่าอาหารโฟรเซ่นอะหยังตังหลายน่ะ เอาเป๋นว่าใค่อยากกิ๋นเฝออย่างนี้ละกั๋น ใค่อยากกิ๋นเฝอ ใค่อยากกิ๋นก๋วยเตี๋ยวเส้นสด แซ่บๆ แบบนี้เลยนะเจ้า อันนี้ส่งมาจากเมืองไทยเนี่ย เพิ่งมาฮอดมาเติงมาเถิงนี่เลย ก็คือว่าเป๋น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นอาหารตี้มันถูกปากถูกใจ๋ปี้น้องไทยปี้น้องลาวเฮาเนาะ จริงๆ เรื่องเส้นก๋วยเตี๋ยวอะหยังพวกเนี้ย มันก็ทางคนจีนน่ะเจ้า เปิ้นก็กิ๋นกั๋นหลายเนาะ เนี่ย เส้นแซ่บๆ แบบนี้เลย แค่ใส่ผัก ใส่ชิ้น ใส่เนื้อตี้อยากใส่นะเจ้า เส้นนี่แซ่บๆ เส้นนุ่มที่สุดในโลกเลย ลองไปกิ๋นเบิ่งดูละเจ้า บ่ว่าจะอยู่ตี้รัฐไหนก็ต๋ามนะเจ้า ถ้าเกิดว่าช่วงนี้สโนว์ตก หรือว่าออกบ้านออกเฮือนบ่ได้ แต่ว่าไปรษณีย์ไปฮอดเน่อ เฮาส่งตรงไปเลยเน่อ จะไปลืมนะเจ้า โทรเข้ามาตี้ GoodideaTV ของเฮาได้ เป๋นเส้นเป๋นแพ็คแบบนี้เลยนะเจ้า หรือว่าท่านใดเนี่ยอยากจะลอง เอ๊ะ ลองเอาไปกิ๋นบ่ ซื้อเครื่องซื้อของอะหยัง ลองไปว่า เฮ้ย รสชาติมันแซ่บ มันดีอีหลี อย่างตี้เปิ้นบอกบ่ อย่างตี้หมอแก้มบอกบ่ อันนี้ชิมมาหมดเรียบร้อย คือของอะหยังนะเจ้า ตี้มันแซ่บๆ แล้วเนี่ย เฮาถึงจะเอามาหื้อกับพ่อแม่ปี้น้องกิ๋นนะ ถ้าบ่แซ่บ บ่ดี บ่คักนี่ บ่เอามาหื้อกิ๋นเลยนะเจ้า มันเสียยี่ห้อ GoodideaTV จั่งใดก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกๆ วัน เฮาเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าฮอด 6 โมงเย็นนะเจ้า เบอร์โทรฟรีต๋ามหน้าจอนี่เลยนะเจ้า ขอบใจ๋หลายๆ เจ้า